ลุงเขาคงแบบเก็บกดอ่ะ
ฝากเจ้าฝากจะเอาถ้วยอะไรดีวันพรุ่งนี้
ก็เต็มที่ครับ
เต็มที่นะ
ถ้วยกะปิเอามา
ต่อ
มีใครให้กูนอนเลย
สวัสดี
ครับคุณโจ้
งั้นเดี๋ยวขอสัมภาษณ์โจ้ก่อนนะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้โจ้เราอยู่กรุ๊ปอะไรครับกรุ๊ป A นะเห็นไหม
กรุ๊ป A เลยอ่ะ
นักซิ่ง
อยู่ท้ายสุดไงพี่กรุ๊ป A
อ่ะกรุ๊ป A กรุ๊ปเดียวกับคุณนี่
ใช่
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้เขาเขาแอบเซตเรื่องเบรกใหม่
ไม่งั้นก็เข้าเข้าข้างทาง
เอาเหรอรู้สึกรู้สึกมีอาการแล้ว
เริ่ม เฟดยังใกล้แล้ว
มัน fade เลยครับมันกดไปมัน
หายไปเลยเหรอ
เลยต้องไล่ต้องเปลี่ยน
หายประมาณรอบที่เท่าไหร่
รอบสี่ครับผมอัดสามรอบด้วย
อ่าอ่าอ่าสามรอบที่
ยังไงก็ไป
ใช่ครับยังไงก็ไป
อันตราย
จะวิ่งอยู่ประมาณสักสามรอบแล้วก็กลับเข้า pit แล้ว
ก็พอแล้วเนาะ
อ๋อแต่นี่ก็ไล่น้ำมันเบรกหมดแล้ว
ต้องต้องไล่แล้วไม่งั้นไม่ไหวพี่
ดีครับผม
ดีปลอดภัยไว้ก่อนนะ
ปลอดภัยไว้ก่อนก็เดี๋ยวเรามาเอาใจเชียร์โจ้กันนะครับก็
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เราอยู่กับน้อง
สไป SPD number one
และแบงค์ปี้
แบงค์ปี้
เป็นยังไงบ้างครับกิจกรรมวันนี้
วันนี้ก็มันมากเลยครับ ไม่เคยร่วมกิจกรรมอะไรอย่างนี้มาก่อน จริงๆในชีวิต เป็นครั้งแรกเลยที่เอารถลง track
ต้องชื่นชมเขาอย่างหนึ่งเขาใส่ชุดเต็มมากนี่คือสิ่งที่ถูกต้องพวกคุณเนี่ย
คนนี้เลยครับ
เออ
เต็มใส่ชุดเต็มที่สุด แต่เวลาได้ช้าที่สุด
อันนี้มันเป็นชุดกันไฟ เราเน้น safety ไว้เป็นหลักก็อยากให้น้องสไปซ์ฝากอะไรนิดนึง
ก็ฝากกลุ่ม แอล เอ็ม เอฟ พี ด้วยครับ ถ้าใครมี Supercar หรือว่าอยากจะขับรถร่วม track day แบบมันๆอย่างนี้ก็เข้ามาร่วมกับกลุ่มนี้ได้เลย บอกเลยว่าสนุกสนาน
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ใจดีด้วยเราขับไปเที่ยวอะไรอย่างนี้พี่กิวเขาดูแล
ใช่
ครับ
ทั่วทุกอย่างไม่มีหลงจากกลุ่ม
ไม่มีหลงไม่ทิ้งเพื่อนแน่นอน
ช้าก็มาได้พี่กิวเขาจะปิดท้ายให้
ครับน้องแบงค์นิดนึง
ดีมากครับผมคำเดียวคือบอกเลยว่า safety safety มากๆอันนี้เรื่องจริง
ใช่ใช่
เห็นเห็นเลย
วันนี้อุบัติเหตุน้อยมาก
น้อยน้อยจริงๆฮะแต่ไม่มีไม่มีก็ไม่ได้นะมันเป็นปกติเพราะมันกีฬาความเร็ว
รอบ
หน้ามีให้เช่ารถนะ
ไม่เอารถตัวเองลงแล้ว
ไม่มีครับนี่ผมก็พลขอขับ
วันนี้เอามาเทสลากับ Huracan อยู่
สนุกมากครับสนุกมากครับดีครับ
ก็ขอบคุณน้องสไปซ์ครับน้องแบงค์นะครับ
อ่าแล้วตอนนี้ก็มาอยู่กับสมาชิกใหม่ของเรานะฮะ
มาครั้งแรกก็จัดโหดเลย
ครับ
กับพี่บี้เดอะสกา
ครับผม
เป็นไงวันนี้
อ่าทริปแรกต้องบอกว่าทริปแรกของเราได้มา track เลยนะ เป็นไงบ้างวันนี้
มันมากครับสุดก็ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้มาขับที่สนามนี้แล้วก็แบบใส่เต็มครับ
ดูไหมเมื่อกี้ตอนช่วงทางตรงวิ่งไป top speed เท่าไหร่
ผมไม่ได้ดูเลยใจโฟกัสกับ
ถนนอยู่
โอ้โหจะเตรียมเบรกแล้ว <laughs> มันมาแรงแล้วแต่ผมใส่เต็มครับ
แต่เต็มที่เบรกก่อนนะ
ใส่เต็มปุ๊บแต่ไม่ได้ดูความเร็วปลายเท่าไหร่
ครับ
ซึ่งก็คิดว่าได้รถใช้รถเต็มประสิทธิภาพนะ
ก็
ที่ดูล่าสุดทำไปอยู่ประมาณ สองจุดหนึ่งสี่ ครับ
เฮ้ยใช้ได้
ไม่ธรรมดานะ
บอกเลยนะว่ามาครั้งแรกแล้ววิ่งได้ สองจุดหนึ่งสี่ ถือว่าเร็วมาก
นี่ถ้าวิ่งอีกสักสิบครั้งเหลือหนึ่งนาทีครึ่งนะ
ไปแล้ววิ่งไม่ได้ครับล้อไปแล้ว เบรกไปแล้ว
เบรกไปแล้วต้องพักเบรก
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนนะ
ฮะ
คือที่สำคัญเราต้องการความปลอดภัย
ใช่ใช่วันนี้เราขอให้กลับบ้านอย่างปลอดภัยเก็บประสบการณ์ดีๆไว้นะครับ
วันนี้แต่ว่าจริงๆแล้ววันนี้ mission เรา complete นะ ไม่มีรถอุบัติเหตุเลย
ใช่ใช่
ไม่มีหลุดเลยครับ
คือคือต้องบอกว่าสนามช้างเนี่ยมันเป็นสนามที่ระดับโลกมีความปลอดภัยมี safety ในระดับหนึ่งเลย แม้ว่าเราจะหลุดเราก็ยัง safe ในระดับหนึ่ง
ดีใจฮะ
ในในนามของสมาชิกใหม่วันนี้นะครับ อยากให้บอกความรู้สึกยังไง
ที่เข้ากลุ่มมาวันนี้
ที่เพิ่งเข้ากลุ่มมา
ครั้งแรกแล้วก็มาซัดทริปแรกเลยเป็นยังไงบ้าง
อบอุ่นครับ อบอุ่นมากตั้งแต่เริ่มเข้าไปในกลุ่มแล้ว แต่ยังไม่ได้เจอกันเนาะ
ครับ
จนมาได้เริ่มเจอกันมากินข้าวกัน
ครับ
นะครับมีงานเลี้ยงปาร์ตี้กันก็ได้พูดคุยกับพี่ๆหลาย
ครับ
ๆ คน
ครับ
นะครับก็ทุกคนอบอุ่นนะครับน่ารักเป็นกันเอง
อ่า ครับ
แล้วก็มาถึงวันนี้เป็นเป็น track day เนาะ
ครับ
แล้วก็ได้เอารถมาลงแล้วก็ได้รับประสบการณ์ที่ดีครับผมสนุกมากครับผม
ครับ
ก็เดี๋ยวตลอดทั้งปีเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมนะ ก็จะมีการสมานสมานฉันท์กันไปเรื่อยๆนะดีใจนะครับที่ได้พี่บี้มาอยู่ในกลุ่มของเรา
ใช่ เดี๋ยวเรา
ด้วยเนาะ
ก็ไปขับรถเล่นกันต่อต่อไปนะ ในกิจกรรมหน้านะฮะ
ก็ฝากติดตามในคอนเทนต์ผมด้วยเวลาผมมาในกลุ่มเนาะ L M F P เนี่ย
ครับ
ผมก็ถ่ายคอนเทนต์ด้วย
อ่ะอยากฝากอะไรนิดนึงไหม
ครับผมก็ฝากติดตามครับผมช่องทางบี้เดอะสกาครับผม
ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆด้วยครับ
ครับ
ก็ support กันครับผม
ขอบคุณมาก
ครับ ขอบคุณมาก
และนี่ก็คือบี้เดอะสกา
ครับผม
เรามาโซน เจ ดี เอ็ม นิดนึง
โซนนี้จะเป็น เจ ดี เอ็ม
นี่ครับ เรากำลังตามหาเขาอยู่นะฮะกับคุณแม็กโฮเอ็มนะฮะ
อ๋อ อยู่นี่
ฮะอยู่นี่นี่เองนะฮะ วันนี้เอามา สอง คัน
แม็กโฮเอ็มนะฮะ
ครับ คันแรกเอา Aventador S มา
ใช่ครับ
คันนี้เอา จี ที อาร์ ลงมา
ใช่ครับ
ผมขับตามอยู่คันนี้
ฮะ
เป็นไงครับกับการลงสนาม
ก็ไม่เคยใช้เกียร์ธรรมดาครับสนามครับก็ครั้งแรกไม่รู้ว่าเข้าอะไรยังไง
อ่า
ให้อาจารย์เขาสอน
ให้อาจารย์สอนอยู่
ใช่ครับ
ก็เวลาดีอยู่ใช่ไหมคันนี้ก็มี จี ที อาร์
เกือบสามนาทีครับ
อันนี้เป็น จี ที อาร์ ตัวไหนฮะ
เป็น Clubman Respec ก็ Nismo ให้เหมือนกับเอาอะไร Nismo มา part Nismo มาทั้งคันเลย
อ๋อ ยกมาทั้งคัน
ใช่ครับ
ไม่ใช่ spec tuner หรืออะไรนั่นใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเป็น V-Spec ครับ
เป็น V-Spec เหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็ถือว่าแรง
อะไรนะพี่
Clubman Respec
Clubman Respec
ให้เจ้าของสำนักดีกว่าครับ
เจ้าของสกายแกลเลอรี่นิดนึงฮะ ขอเรียนเชิญนิดนึงฮะ ขอข้อมูล Skyline หน่อยได้ไหมครับ Clubman นี่คือมันคือยังไงครับพี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
Clubman ก็คือเป็นรถที่ญี่ปุ่นผลิตขึ้นมาครับก็คือใส่ของ ก็มีเปลี่ยนกันชนหน้าแก้มฝาโปร่งใส่สเกิร์ตข้างแล้วทำสีเป็นสีเทา อาร์ สามสิบห้า ครับ
อืมในไทยมีกี่คันฮะ
ในไทยมีมาแล้วห้าหกคัน
ห้าหกคันแค่นั้น
แต่อยู่ที่นี่สามคันนะ
อยู่อ๋อไม่
อ๋อคันอ๋อมีคันนึงมีคันหนึ่ง
มีคันนั้นรถผมรถผมเอง
อ่ะเดี๋ยวเรา
อันนี้ก็คือ
ไปเจาะเจ้าของสำนักเขาอีกนิดนึง
ใช่
นะฮะ
แล้วก็อีกคันหนึ่งจอดอยู่ข้างนอก
อ๋อนี่
คือวันนี้
Clubman หมดเลย
หมดเลย เป็นชุดแต่ง Clubman
ใช่ครับ
วันนี้เรนโซเอาอะไรมาฮะ
Evo Rear Wheel Drive ครับ
Evo Rear Wheel Drive นะครับ
คือ
เป็นพี่พีทขับนะฮะเป็นยังไงบ้างพี่วันนี้กับสนามช้างแล้วก็ดูคนรักเกะกะขวางทางมากเลย
ไม่ไม่ครับก็โอเคเลยครับรถวิ่งก็นาทีสี่ห้าก็โอเคครับโอเค
โอเคก็นี่นะฮะก็มี instructor ของเรนาโซมา support เราวันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเฮ้ยดูแล้วแบบงงหลายสามารถเรียกพี่พีทไปแบบพี่พีทครับขับช่วยขับไปดูหน่อยอะไรอย่างนี้ได้เลยพี่พีทก็จะบอกไลน์
คือโชคดีตรงที่ว่าสมาชิก แอล เอ็ม เอฟ พี สองศูนย์สองศูนย์ ใครอยากจะรู้ว่ารถ Lamborghini ขับหลังเนี่ยแรงแค่ไหน คุณมาลงทะเบียนแล้วคุณนั่งได้เลยอ่ะ
ใช่ครับซึ่งเวลาไปศูนย์คนที่ป้ายยารถ Lambo ก็คือคนนี้ฮะ
คนนี้ฮะผมผมมาเสร็จคนนี้
ครับผม
เฮ้ยผมลองครั้งแรกเลยนะแกก็เข้าตูดหมุนหมุนอยู่แถวนั้นเลยอยู่แถวหน้าวิภานี่ขา drift หน้าวิภานะครับคนนี้
นี่คือสนามของเขาเลยครับวิภาวดี
คือขับมาเป็นพันรอบอ่ะ
ครับ
รถรถมีนะแกก็แบบออกให้ได้นะ
เออ
เฮ้ยจริงๆมันก็คือรถพอห่างหน่อยแกก็ออกออกตรงยูเทิร์นอ่ะ
ครับ
เออแบบ
ก็ต้องขอบคุณเรนาโซ่นะฮะวันนี้ที่มาสนับสนุนงาน แอล เอ็ม เอฟ พี สองศูนย์สองศูนย์นะฮะแล้วก็ส่งทีมงานมาเยอะมากเลยครับก็เดี๋ยวจะลงแล้วเดี๋ยวให้พี่พีไปเตรียมตัว
เดี๋ยวเรามาคุยกับ
เจ้าของรถเรากำลังนั่งคุยกันอยู่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กับพี่อันโกเกียนี่พี่ต้นนะฮะสวัสดีฮะเดี๋ยวขอคุยกับพี่อันนิดนึงได้ไหมฮะโอเคกำลังอะไรกันอยู่ครับพี่ดูยางใช่ไหมมันเป็นยังไงพี่
เป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกดีครับ
มีขี้หมา อันนี้มันไหม้ครับ
ใช่มันไหม้
มันไหม้มันละลายครับ
ไม่เคยไม่เคยมาลองขับในสนามจริงไงก็พอลองวันนี้รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆครับ
แล้วตอนนี้ได้เวลาเท่าไหร่
ไม่ได้ดู
อ้าวไม่ได้ดูเหรอ
ไม่ได้ดูเวลาเลย
เราได้ใช้รถเต็มประสิทธิภาพไหมวันนี้
ไม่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 ครับ
ยังนะยังนะ
เราผมไม่เคยขับในสนามแล้วเราเคยแต่ขับเล่นอยู่บ้านสนุกสนุกแต่พอเรามาขับในสนามเนี้ยก็เรียนรู้ว่าต้องขับอะไรยังไงแต่แต่ว่ายังใช้รถไม่เต็มศักยภาพ
มี instructor นั่งไปด้วยไหมวันนี้
มีพี่ครับนั่งรอบสุดท้ายตอนแรกที่ขับก็คือขับงูงูปลาไปเดี๋ยวไม่ได้รู้เรื่อง
เสียดายนะถ้าขับตั้งแต่รอบแรกแล้วเราเห็นแล้วว่ามันวิ่งได้แค่ไหนเราอาจจะได้ใส่ได้มากกว่านี้
ไปเลยนะ
ใช่
คันนี้
แต่ว่าดีมากคันนี้สมรรถนะดีมาก
เหมาะกับลงสนาม
เบรกดีมากแล้วก็รถเบา
อ่าใช่
แง้มราคานิดนึงได้มาเท่าไหร่
ใช่
ประมาณ
สี่สิบล้าน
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 เรียกได้ว่ากดมาทุก option ที่เขามี
ไม่ธรรมดา
โอเควันนี้ก็ขอบคุณพี่อัน
ขอบคุณ
นะครับเดี๋ยวไปบุกบ้านฮะโอเคสุดยอดกับ เอส ซี โอ
ยอดมาก
กับอันโกกิ
อ่าโอเค
วันนี้พี่แชมป์ลงด้วยนะครับวันนี้เอาอะไรลงนะพี่แชมป์
เจ็ดสองศูนย์ครับ
เจ็ดสองศูนย์ทำเวลาไปเท่าไหร่ครับตอนนี้ best lap ของตัวเองตอนนี้
จริงๆจริงๆ best lap ของผมมันนาทีสี่ห้า
ก็นาทีสี่สิบห้านะฮะวันนี้
ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้กะกดลงอีกไหมพี่
ก็จริงๆเดี๋ยวต้องเอาให้ลงมาเพราะว่า instructor ขับเมื่อกี้เขาได้สี่สาม
อ๋อ
ใช่ก็ก็ก็คิดว่าอาจจะให้มันต่ำลงมาอีกสักวินึงสี่สี่ก็น่าจะโอเคอะไร
อ่าฮะวันนี้รับแชมป์อีกแล้ว
เหลือจะโอเคเลยครับเวลานี้
ครับผม
ใครจะสู้ได้
โอเค
นะฮะ
ครับ
วันนี้เรามาคุยอาทูล่าหน่อยวันนี้นิสคาเอาอาทูล่ามานะฮะ เป็นยังไงครับพี่
เอ่อจริงๆอ่ะเราก็เป็นสปอนเซอร์ในงาน แอล เอ็ม ด้วยแหละ แล้วก็จริงๆรถคันนี้ต้องไปแล้ว
อ่า
แต่ผมบอกว่ายังไงขอมาโชว์ในงานนี้หน่อยเพราะว่าผมเชื่อว่าในงานอ่ะหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้เคยเห็นอะไรเงี้ยก็เลยตั้งใจที่จะเอามาโชว์ แล้วก็รถเอ่อตัวจริงก็จะถึงประมาณเดือนหกนะครับคันแรกใช่ก็ก็สีเดียวกันเลยคันแรกถ้ารถจริงมาถึงถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากจะลอง test drive ก็ติดต่อมาได้ครับ
ก็ตั้งแต่เดือน หกเป็นต้นไปก็จะ
เริ่มมาแล้ว
มาแล้วจะเริ่มเห็น Artura อยู่บนถนนแล้ว
เอ่ออีกคันหนึ่งอาจจะไปช่วงปลายปลายปีนิดนึงประมาณเดือนเดือนสิบเดือนสิบประมาณนี้ครับใช่ใช่ใช่
ก็จะเริ่มทยอยรับ
นี่เฉพาะสมาชิก แอล เอ็ม เอฟ พี พิเศษมาก ๆ เลยนะ ที่รถกำลังจะต้องส่งกลับ
ครับ
แต่พี่แชมป์บอกว่าขอดึงไว้ก่อน
ครับ
เอามาสนามบุรีรัมย์เนี่ย
ใช่ครับ
เพื่อมาจอดให้สมาชิกพวกเรา
รับชมก่อน
โอ้โห
จริงๆคันนี้จริงๆถ้าจะสรุปง่ายๆอ่ะมันคือมินิ
สุดๆมากนะ
พี วัน
อ่า
โอ้โห
ยังไงครับพี่
เพราะว่าระบบที่มันใช้ทุกอย่างอะครับจริงๆต้องบอกว่าโอเค พี วัน มันเกือบ สิบ ปีแล้ว
ครับ
ครับ
ทุกอย่างที่ สิบ ปีวันนั้นน่ะมันถูก develop มาระยะทาง สิบ ปีอะเพื่อให้มันมีวันนี้
ครับ
คือจริงๆอะต้องบอกว่ารถ hypercar มันเหมือนรถที่ที่สุดของเทคโนโลยีที่ยังไม่ได้ถูกนำมาใช้
ครับ
แล้วเขาเอานำไปใช้ก่อนใน hypercar แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเทคโนโลยีมันผ่านไปเรื่อยๆเขาก็เขาก็เอาลงมาใส่ในรุ่นย่อมลง
อืม
ใช่ซึ่งรถคันนี้จริงๆเมื่อก่อนนะห้าเจ็ดศูนย์เราจะใช้อยู่ใน Super Series
ครับ
แต่ตอนนี้ Artura ด้วยความที่ว่าแรงม้ามัน หกร้อยแปดสิบ แล้วเขาก็เลยยกรุ่น Artura ขึ้นมาให้อยู่ใน Super Series ถ้า Super Series ตอนนี้จะมี สอง รุ่นแล้วเป็น เจ็ดสองศูนย์ แล้วก็ Artura เลย
อ๋อ นี่ขึ้นคลาสบนแล้ว
หมายความว่า เจ็ดสองศูนย์ Artura
ขึ้นขึ้นคลาส
คลาสเดียวกัน
คลาสเดียวกันแล้วถูกต้อง
แต่ในราคาที่สามารถจับต้องได้
ใช่ครับ
ราคาดีด้วย
ราคาดี
ราคาดีราคาดี
พร้อมกับเทคโนโลยีที่ดีที่สุด
ที่สุดครับใช่
ของพี วัน
ใช่ครับ
ขอบคุณพี่แชมป์
ขอบคุณมากเลยขอบคุณครับวันนี้เป็นยังไงบ้าง
มากๆครับ
สนุกครับ สนุกมาก สนุกมาก
พอตอนนี้วิ่งไปนาทีเท่าไหร่ฮะวันนี้
ได้นาที ห้าสิบ
โอ้โห
ห้าสิบหก
โอ้
ห้าหกครับจำไม่ได้
เราขับแทบตายเราสองนาที
เวลาเขาวิ่งลงตั้งแต่เช้าแล้วนะคือเช้านี่เช้าเท่าไหร่ฮะ
สองนาที สามสิบเอ็ด
อ่า
เฮ้ยโหเขานี่เขาแอบ
พอได้
เขาแอบแล้วเนี่ยเขาเขาเขาแอบไม่อยู่กลุ่ม A
ไม่ใช่ไม่ใช่ได้ได้ได้เท่านี้แหละ
เอาจริงๆหนึ่งห้าห้าเลยเหรอโอ้โห
ครับ
พอช่วงบ่ายนี้เวลา
วิ่งเสร็จปุ๊บนั่งเล่นไม่เล่นไม่ขับแล้ว
สบายใจแล้วเวลาดีแล้ว
โอ้โหพี่ตีทำไมโอ้โหเก่งมากเลยอ่ะพี่
เก่งเลยครับครับ ครั้งแรกครั้งแรกที่ที่ช้างครับครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
ช้านะฮะ
ที่ช้าง
ที่ช้าง
ช้างที่ช้างตกใจ
พี่ตีพูดอย่างนี้ผมแบบ
ไม่ขนาดนั้น
ผมครั้งที่
รู้เยอะ
ครั้งที่สามแล้วนะพี่
ครับผม
ยังสูงกว่าพี่เลยอะเวลา
ไม่หรอก
โอ้โห
ครับครับผม
ก็ขอบคุณพี่ตีครับ
แล้วตอนนี้ก็อยู่กับ
คาวาริโน
คาวาริโนมอเตอร์นะครับ ผู้นำเข้าเฟอร์รารี่อย่างเป็นทางการนะครับ
ก็วันนี้ก็ให้เกียรติมาเป็นสปอนเซอร์กับงานเรา
ครับผม
อ่า
ก็พี่ปิ๊กนะฮะ
ครับผม
ตำแหน่งอะไรครับพี่
เป็น Product Advisor ครับของ
ครับ
Ferrari
รู้เรื่องทุกอย่างเกี่ยวกับเฟอร์รารี่นะฮะ
ใครอยากได้เฟอร์รารี่ก็ทักพี่ปิ๊กได้เลย
ยินดีครับ
ยินดีดูแล
ครับผม ทุกท่านครับ
เอาไปลองให้ถึงบ้านก็ได้นะ
อ่ายกรถไปถึงบ้านนะฮะ
ครับ
วันนี้คาวาริโนอะไรอะไรมาโชว์
เอารถเอ่อรุ่นโรม่ามาโชว์
ไหนขอดูนิดนึงฮะ
ได้เลยครับ
อันนี้สีอะไรอ่ะ สีนี้ไม่เคยเห็นนะฮะ
อันนี้เป็นสี historical ครับ เป็นสีใหม่ครับ
Historical ก็คือจะมีความแบบ old school
ใช่
นิดนึง
ครับครับ
จริงอ่ะ
นะฮะ อันนี้สีนี้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ
เท่าไหร่พี่
ประมาณล้านกว่าบาทล้านสอง
เหมือนแดงเลือดนกไหมฮะ
คล้ายๆกัน
เข้มขึ้นมานิด
เข้มเข้ม
ถ้าแบบตัดทองแคมเปญนี่คือแบบคลาสสิกเลยนะ
ใช่ครับ
ผมจะบอกว่าผมเป็นคนที่ชอบนั่งรถเฟอร์รารี่มากเพราะว่า
เชิญครับพี่
มันมันเหมาะกับผมมากเลยนะ คือแบบนั่งมาแล้วเนี่ยหัวผมเหลือครับ
อ่าอ่า สบายนะ
แบรนด์นี้เป็นแบรนด์เดียวที่ผมรู้สึกนั่งแล้วแบบเออมันหัวไม่ไม่ติดอ่ะ แล้วแบบมันโล่งๆเลยอ่ะ
เทคโนโลยีใหม่หมดเลยนะครับ
เทคโนโลยีใหม่หมดทุกอย่างคือ มันเป็นมันไม่มีปุ่มอ่ะมันเป็นจอ display เป็นแบบ
ใช่ครับมีแบบรวมทั้งถึงเป็น touch screen ที่พวงมาลัย steering wheel
แอบลองแอบสตาร์ทหน่อย
ได้เลยครับ
โอ้โหดูข้างในดิ สดอ่ะ โอ้โห ขอเบิ้ลหน่อยนะฮะ โอ้โห แล้วดูจอนะฮะ โอ้โหปรับแอร์ อย่างล้ำอ่ะ โอ้โห หรูหรามากนะฮะโอเคเดี๋ยวขอดับเครื่องก่อนดีกว่าอ่ะพี่กิวโอ้โหผมเห็นแล้วแบบโอ้โห
อยากได้นะ
มันแบบหล่อใหม่แบบทุกอย่าง
เทคโนโลยีใหม่
เปิดอย่างเงี้ย โอ้โห
แล้วสีก็นะ
สีนะ
ใช่
แต่ว่าสีนี้สวยจริง
ๆสวยจริง
วันนี้มีแต่รถใหม่ๆนะครับ
รถเด่นๆของเฟอร์วันนี้ต้องหนีไม่พ้นคันนี้
คันนี้ฮะ
ไปดูกัน
เอส เอฟ เก้าสิบ ฮะวิ่งลง track มาแล้วเมื่อกี้
โคตรสวยบอกเลย
ตอนอยู่ใน track นี่คือแบบสุดยอดมากคือโดดเด่นเลยนะฮะ
ใช่คือแบบมันสวยอะมันไม่รู้จะพูดยังไงนะ เอส เอฟ เก้าสิบ มันแบบมันคนละยุคกับที่เราเคยเห็นมาก่อนเลย
ที่เคยเห็นเคยสัมผัส
ใช่มันล้ำไปไกลแล้วข้างในมันใหม่หมดแล้วอะมันเป็นเหมือนโรม่า
ใช่
คือยุคใหม่ของเฟอร์รารี่โดยแท้จริงเลย
เป็น gen ใหม่
gen ใหม่ครับ
เลยนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อ้ำ
เราไปลากเขามาฮะกำลังนั่งชิลอยู่นะ
รถเขาอยู่นี่ฮะ
ไปดูกันรถเขาหน่อยดีกว่าโอ้ยวันนี้เขา
สะดุดตามากกับรถคันนี้
ครับมันเป็นยังไงครับพี่
เป็นยังไงสะดุดอะไร
มันมันแบบมันไม่ปกติอ่ะ
มันไม่ปกติเพราะมันไม่มันมันไม่ลงไปวิ่งกับใครเลยใช่ไหมไม่ปกตินะ
ไม่วิ่งลงไปแป๊บเดียวนะ
ยังไม่ได้วิ่งเลย
ยังไม่ได้วิ่งเลย
ใช่ใช่ต้องขอขออภัยเห็นใจหน่อยรถเพิ่งได้ใหม่สักสามสี่เดือนก็เลยว่าไอ้นี่หน่อยยังยังเดี๋ยวปีหน้า
ปีหน้าหวดแน่เดี๋ยวปีหน้าหวด
แน่
พี่เอามาทำไม
เรามาร่วมกิจกรรมเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปร่วมกันมา rolling มาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเรามาร่วมกิจกรรม
เราไม่ทิ้งกัน
ดูชุด part
ดูชุด part หน่อยดีกว่าพี่แนะนำดีกว่ายังไงบ้างพี่ part ของพี่อ้ำเนี่ย
ดีไซน์เองดีไซน์เองฮะดีไซน์เองด้วยความที่ว่าใช่ครับอันนี้เป็นลิ้นต่อใหม่รอบคันเลยดีไซน์เองตัวด้านข้างเนี่ยได้ concept มาจากตัวอ่า เอส วี เจ
ด้านข้างนี้
ใช่ด้านข้างนี้ครับได้ concept จาก เอส วี เจ เขาใช่
หมายความว่านี่คือ part ของพี่อ้ำ
เป็น part ที่ผมออกแบบเป็นไอเดียเอาขอขอพูดว่าเป็นไอเดียคนไทยแล้วกันผมอยากทำออกมาให้เห็นว่าเฮ้ยคนไทยเราก็มีเราก็มีความคิดไม่แพ้ชาติใดในโลกนะ
อันนี้คือ
ตัวนี้ก็ skirt ข้างใช่ครับมา ซึ่งตรงนี้ก็อยากจะให้มันยังโชว์ด้านข้างอยู่ว่าเฮ้ยเราไปดูให้เป็นของ Huracan Evo นะใช่ครับก็ทำออกมา
เป็นครอบคาร์บอนไป
เป็นครอบคาร์บอนไปเลยขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่อ้ำนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเช่นเคยเราเจอกันปีที่สองนะปีนะ
ใช่
ปีหน้าเดี๋ยวเราก็เจอกันเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวลงแน่นอน
จัดไป
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้องมินนี่นะครับเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นน้องเข้าไปนั่ง แล้วก็แบบมีลองเบาะลองอะไรด้วยคือแบบน้องตัวเล็กมากนะยังอายุหกเองเฮ้ยโหโหน่ารักมากน้องสิบหกเองเป็นแข่งอะไรมาบ้างครับผ่านมา
เออแข่งโกคาร์ทมาค่ะได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งทั่วโลก
โอ้โหตัวแทนประเทศไทยเลย
ปีปีที่แล้วเพิ่งขับแข่งรถยนต์ปีแรกค่ะ
โหรถยนต์ปีแรกนะฮะก็ดีกรีหลายแชมป์เลยเอ้ยได้ยินว่าเป็นแชมป์โกคาร์ทด้วย
ใช่ค่ะ
คือเอาทุกถ้วยแล้วใช่ไหมครับเนี่ยอนาคตหวังว่าจะไปแบบไหนเนี่ยจะ
แล้วแต่ผู้ใหญ่จะสนับสนุน
อ๋อได้ยินว่ามีทีมกาซูด้วยใช่ไหมฮะอยู่ในทีมโตโยต้ากาซูใช่ไหมฮะ
ยังยังยัง
ยังไหม
ยังยัง
กำลังแข่งขันในรายการโตโยต้ากาซูด้วยโอ้โหคือครบเคยเคยขับที่นี่ไหมครับ
เคยค่ะ
เคยอยู่แล้วใช่ไหมอ๋อเออพี่ไม่น่าถามเลยเฮ้ยพี่ขอโทษเวลาปกติขับรถอะไรครับ
เออปกติจะเป็นรถ one make ค่ะ
one make race เวลาประมาณ
เออสองนาที
สองนาทีนิดๆนะฮะคันนี้คาดหวังว่า
ไม่ใช่รถหนูค่ะหนูก็เลย
อ๋อโอเคมีพี่ๆใจดีนะฮะเอามาให้น้องลองขับเดี๋ยวรอดูผลงานน้องแล้วกันโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค
ฝากฝากอะไรหน่อยได้ไหมเอาให้เร็วกว่าไอ้อเล็กอ่ะมันกำลังจะลง
ตบ Cayenne ให้พี่ที
Cayenne ให้ทีไอ้ที่หล่อๆอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อะไรก็ได้ขอให้แบบเอา Cayenne ออกนอกสนามไปที
มันกำลังแอคท่ามันอยู่
เดี๋ยววันนี้ผมมีผู้ท้าชิงให้คุณ
ไปตัวนิดเดียวเองอ่ะ
เออผมบอกแค่ว่าเดี๋ยวให้น้องเขาเขี่ยคุณออกไปเลย
แปลกๆแล้วคนนี้
ฮะ
อันนี้กรุ๊ป A กรุ๊ป A
กรุ๊ป D dog
นี่ระดับ newbie
คุณคุณกรุ๊ปอะไร
กรุ๊ป dog เหมือนกัน
อ่านี่แหละผมวางคู่แข่งไว้ให้คุณแล้ว
ปล่อยมันไปก่อนแล้วค่อยแซงมันนะไอ้คันฟ้าๆเนี่ย
คือถ้าผมเบรกนี้ทับรถเลยนะข้ามรถรถรถลอดตูดผมไปเลยนะ
เดี๋ยวผมส่งผู้ท้าชิงมาให้คุณเป็น newbie
ดูแปลกๆนะดูแบบน่ากลัวน่ากลัวไงไม่รู้คือมันไม่หมวกมันมีติ๊กเกอร์ถุงมือมันมีแบบมันมี
ไม่ไม่มี
น้องเขาเพิ่งขับครั้งแรก
นี่คุณดูนี่คุณดูบอกเขาก่อนคุณดูบอกเขาก่อน
ไว้ใจได้ไหมเนี่ย
เขาต่อให้เขาให้คุณนี่
อันนี้คืออะไร
เขาก่อน
อันนี้คือเอาไว้
เสริมความสูง
คือคือไม่ไม่รู้แน่นอน
เออ
มันมันธรรมดา
เฮ้ยใช่เหรอ
อะไร
ผมมีคำสั่งเดียวให้น้องคือตบคุณก็ได้ตบยังไงก็ได้
เอายังไงก็ได้น้องน้องไม่เคยขับไม่เป็นไรน้องขับตามแล้วก็แซงให้ได้
แค่นั้น
ไม่ต้องทำอะไรมาก
ของน้องมีแค่นี้
แปลกๆนะน่าจะนักแข่งปะเนี่ยไม่
ใช่คุณก็นักแข่ง
ผมไม่ค่อยเชื่อใจพวกคุณเข้าใจไหมผมโดนมาเยอะผมก็เลยแบบไม่ค่อยอยากจะฟังอะไร
ไม่หรอกไม่หรอกผมผมแค่แบบเห็นน้องเขาน่ารักน้องเขายังตัวเล็กๆอยากจะให้แบบ
น้องเขาแค่บอกว่าพี่คะหนูอยากลงสนามสักครั้งหนึ่ง
เป็นลายให้น้องเขาหน่อย
เป็นลาย
พี่มีคนนำลายให้หนูไหม
ใช่ทำลายให้น้องเขาหน่อย
เป็นลายให้น้องเขาหน่อย
วันนี้น้องเขามา test เพื่อเขาจะไปสอบแบบขี่
โอ้ test เดี๋ยวนะจะสอบแบบขี่
ใช่
test ที่สนามบุรีรัมย์
ใช่
ใช้ได้
น้องเขายังโอ้เพิ่งไม่มีใบขับขี่เลย
โอ้โหนี่ถ้าจะแบบ
คุณช่วยสอนน้องเขาหน่อยแล้วกันขับนำลายไปนิดนึง
นี่คันนี้ก็คือซื้อต่อเลยเพื่อแบบเอาไปสอบใบขับขี่
เนี่ยเพิ่งซื้อเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าพี่หนูชอบคันนี้ว่ะขอซื้อเลยขอเอาไปสอบใบขับขี่หน่อย
โอ้แต่ตัวเล็กมากเลย
ลดน้ำหนักเลย
ช่วยน้องเขาหน่อยแล้วกันนะ
โอเคนะ
โอเคนะ
แปลกๆรู้สึกเหมือนกูจะโดนแกล้งหรืออะไรสักอย่างมันอะไรสักอย่าง
ไม่มีใครแกล้งเรา
โอเคโอเค
เราหวังดีกับน้องคุณก็ช่วยน้องเขาหน่อย
อยู่ไกลๆดีกว่าไปเล่นขอไปอยู่ใกล้ๆพวกพี่ๆดีกว่า
น้องไปแล้วใช่ไหม น้องเขาไป
น่าจะน่ากลัว
ยัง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  รถธรรมดารถธรรมดานี่เดี๋ยวน้องเขาวิ่งโหมด Strada ด้วย
ยี่ห้อก็ไม่ธรรมดาแล้วพี่เอ้ย
คุณไปนำลายน้องยังไงครับผมคุณนี่ไม่ทำตามภารกิจเลย
ขับอยู่ดีๆเขาก็ฟิวไปเลย ว่าผิดอะไร
หันมาอีกทีพี่คะพี่เขาหายไปไหนแล้วไม่รู้ค่ะ
เมื่อกี้เขาเท่าไหร่นะหนึ่งห้า
หนึ่งห้าเจ็ด นี่คุณแพ้คนสอบขับใบขับขี่ได้ยังไงครับ
สองศูนย์เจ็ด
เฮ้ยดี
เฮ้ยดีถือว่าดีนะ
เอาเฉลยสิครับคืออะไร
อะไรก็น้องเขาขับจึงขับแซงคุณได้อะ
ไม่แล้วคือไปสอบใบขับขี่
เขาไปสอบใบขับขี่จริงนี่เขาขับฝึกสอบใบขับขี่
แต่ว่าเป็นนักแข่งอยู่แล้ว
ไม่ได้เป็น
เป็น
แล้วเวลาเท่าไหร่นะ
หนึ่งนาทีห้าสิบเจ็ด
บ้าบอลขับได้
เออ
จริง
ไม่ได้เป็นนักแข่ง
นี่พอเขาลงปุ๊บนี่เขาแบบว่าเฮ้ยทางเขามาแล้วว่ะเดี๋ยวเขาจะไปฝึกซ้อมใหม่
เออเดี๋ยวเขากะจะไปลองขับ
ทำไมวันนี้กูโดนช่องนี้ปั่นวะ
เขาเจอพรสวรรค์แล้ว
ปกติต้องปั่นคนอื่นนี่โดน
เขารู้แนวทางของเขาแล้ว
เขารู้แนวทางแล้วค้นพบแล้วเออเพราะคุณเลยนะ
เขาเหรอไม่ไม่ได้ดูว่าใครที่หนึ่งแต่น่าจะน่าจะที่หนึ่งนะใน sector D-Dog เนี่ย
ผมเห็นรถเขาสองรอบ
เขาก็เข้าเลย
ไม่เห็นรถเขาแซงผมไปสองรอบ
แซงสองรอบ
ภาษาไทยเรียกว่านอกรอบ
โดนไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราเฉลยก่อนเดี๋ยวฝรั่งจะแอบไปเรา
น้อง
หงุดหงิดใจว่าเฮ้ยทำไมกูโดนคนสอบใบขับขี่แซงวะ
น้องเขาอายุสิบหกแต่ว่าน้องเขามีดีกรีแชมป์พวกโกคาร์ท แล้วก็โอ้หลายแชมป์
หลายแชมป์
เป็นอยู่ในทีมโตโยต้าอะไรกาซูเรสซิ่งอะไรของเขาอ่ะขับในสนามนี้เขาขับประจำ
เป็นแชมป์นะ
ขนาดไอ้พวกซิตี้อะไรนี่เขายังวิ่งสองนาทีหน่อยๆเอง นี่เขาแบบออมให้คุณ
นี่ออมแล้ว
เขาเพิ่งเคยขับครั้งแรก
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะกลับบ้านไปคาใจแบบ
คือน้องเขาลงไปแล้วแบบซัดเลยอะไรครับเนี่ย
คือ
ลงมาแบบเออนักแข่งทุกคนเดี๋ยวลงไปก็ออมนู่นนี่อันนี้ลงไปปูดไปเลย
เอาเอาตรงๆเลยถามเขาว่าเห็นอเล็กไหมเขาบอกไม่ได้อยู่ในสายตา
จริงน้องครับผม
พูดอย่างนี้เลย
ใครคะ
ใครครับ
คำพูดอะไรแบบเนี้ยคือมีเฉพาะมาจากปากพวกพี่เท่านั้นแหละ
เฮ้ยไม่มี
คำพูดอะไรแบบเนี้ย
เฮ้ยจริงอ่ะจริง
จริงจริงพี่พูดจริงใช่ไหม
ใคร
พี่อย่าพูด
นี่พูดจริง
โอเค
เดี๋ยว
ถือโอกาสนี้ปิดคลิปกันดีกว่า
ใช่ครับ
ไม่งั้นเราจะยืดยาวกันไปกว่านี้นะฮะ
นะฮะ
ก็ขอฝากช่องหน่อยครับพี่เอาที่ตกลงช่องใครวะเนี่ย
ก็จริงๆจะมีช่องพี่ด้วยปะ
มีช่องผมด้วยฮะจินกิวตอนนี้เปลี่ยนชื่อ
ช่อง อ่าตอนนี้นะฮะพี่พี่กิวมีช่องแล้วนะครับ
มีช่องแล้วฮะ
ชื่อจินกับกิวนะ
จินกิว J I N G I W
แนวไหน
เป็นท่องเที่ยวไลฟ์สไตล์อยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยฮะไปเที่ยวมีรถมีทุกอย่าง
เดี๋ยวขึ้น
เป็นไลฟ์สไตล์เรา
เดี๋ยวขึ้นให้เลย
ครับพี่
ยินดีนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะคาซ่าก็ต้องอย่าลืมนะ
ไม่ลืมฮะ
ตามกดดูเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
ต้นคาซ่าแล้วก็เจอกับผมตลอดเวลานะฮะผมก็จะแจมเขาตลอด
ยินดีครับผม
ครับผมก็วันนี้ครับก็ขอฝากด้วยนะครับกดไลค์กด subscribe นะครับต้นคาซ่า
ครับผม
นะฮะ CarzaaThailand
แล้วต่อไปเราจะไปดูอะไรกันก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ